ในฐานะศัลยแพทย์คุณหมอมีเคยมีเคสผ่าตัดที่เกิดภาวะแทรกซ้อนหลังผ่าตัด อธิบายญาติเท่าไหร่ก็ไม่เข้าใจบ้างไหมคะ อยากรบกวนคุณหมอช่วยแชร์วิธีคิด และรับมือกับเรื่องนี้ค่ะ <laughs> อันนี้เข้าใจว่าถ้าไม่เป็น แพทย์ก็คงเป็นพยาบาลละมั้งนะ <laughs> น่าจะเป็นพยาบาลมากกว่านะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงนะฮะ หมอผ่าตัดส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายนะฮะ ประเด็นสำคัญก็คืออ่า คุณต้องกลับไปหาหลักวิชา จิตวิทยาของการ รับข่าวร้ายนะฮะทุกคนต้องเรียนนะคุณก็ต้องเรียนผมมั่นใจถึงคุณเป็นพยาบาลคุณก็ต้องเรียนนะ จิตวิทยาของอ่าการรับข่าวร้ายอ้าว อ่า มันมีอยู่ ห้าขั้นตอนนะ อันที่หนึ่งก็ปฏิเสธก่อนไม่จริง หมอแน่ใจเหรอว่าเกิดเรื่องอย่างนั้น <laughs> ไม่คือคือปฏิเสธว่า ไม่น่าใช่ พอมาขั้นที่สองคราวนี้มันโกรธโกรธ โกรธไม่โกรธเปล่านะโบยด้วย <laughs> ภาษา วิชาการเขาเรียกว่า projection โบยเป็นความผิดของหมอโบยเป็นความผิดของพยาบาล <laughs> โบยเป็นความผิดของคนขับรถแอมบูเลนซ์ <laughs> อันนี้เป็นขั้นตอน อ่า โกรธเป็นขั้นตอนที่สอง พอมาขั้นตอนที่สามก็ ต่อรอง <laughs> ต่อรอง คือชักชักจะจำนนว่าเออมันเรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว <laughs> ก็มาเป็นขั้นตอนต่อรอง เออ จะเป็นก็ ก็ช่างเถอะแต่ขอให้ลูกเรียนจบก่อนได้ไหม <laughs> อย่าเพิ่งตาย <laughs> เพราะโรคนี้ถึงตายก็ขอให้ลูกเรียนจบก่อน <laughs> นี่คือต่อรองนะ แล้วก็มาเป็นขั้นตอนที่สี่คราวนี้เป็นการซึมเศร้าแล้วคือรู้ว่าตัวเองแย่แน่แล้วก็เป็นภาวะซึมเศร้า กว่าจะไปถึงขั้นตอนที่ห้าคือขั้นตอนยอมรับเนี่ยบางทีบางคนไปไม่ถึงนะ ไปไม่ถึง หมายความไปฆ่าตัวตายหรืออะไรสักก่อนอันนี้คือหลักวิชาการแจ้งข่าวร้าย ในในขั้นที่หนึ่งขั้นที่สอง คนไข้เขากำลังปฏิเสธ เขากำลังโกรธ เขากำลังโบยคุณก็ต้อง เข้าใจสิใช่ไหม ไม่ต้องไปพยายามอธิบายหรอก คุณก็รับฟังเขาว่าอะไรคุณก็ก้มหน้าต่ำสำนึกผิดครับ <laughs> ครับจริงบ้างเท็จบ้างไม่เป็นไรหรอกนะ เพราะเรารู้ว่าในขั้นตอนนี้คนไข้กำลังปฏิเสธ กำลังโกรธ ไปอธิบายยังไงเขาก็ ไม่ใช่ไม่เก็ตนะคือคือเขาไม่ได้ยินนะ โอเคนะฮะ อ่า เอ้ผมไม่โอเคผม คำถามที่หนึ่งจบแล้วนะ สรุปว่าคุณกำลัง อยู่กับคนไข้ในระยะที่เขาปฏิเสธหรือกำลังโกรธอย่าพยายามอธิบาย support ฟังเขาว่าอะไรก็ เออรับรับรับแค่นั้นพอ